สวยหรูมีระดับต้องคันนี้เลย Toyota Camry ตัวนี้นะครับ สองจุดศูนย์ จี ตัวนี้ปี สิบเจ็ด นะครับคุณลูกค้าท่านใดถึงการรถมือสองสภาพสวยๆ เกรด สี่ถึงห้า ดาวผมเชียร์คันนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคุณลูกค้าผ่อนนะครับ เก้าพันห้าร้อย เองคุณลูกค้าตัวนี้นะรายได้นะครับ ท่านใดที่เอานี้ หมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะครับ เอาไปได้เลยคันนี้นะครับ ผมแนะนำเลยเนาะเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์เบนซินด้วยไมล์แสนสี่เองคุณลูกค้า ตัวนี้ไมล์แสนสี่นะคุณลูกค้านะครับ กับตัวปีปีสิบเจ็ดโอ้โหถือว่าน้อยมากๆนะครับคุณลูกค้าอ่ะมาดูตัวรถนะครับ ตัวรถเป็นสีดำเนาะอย่าลืมนะครับเข้ามาชมคลิปผมแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ในช่องผมด้วยผมมีอยู่ YouTube อยู่ สาม ช่องนะครับหนึ่ง หนึ่งเก่งมือสอง สอง วีออสมือสองแล้วก็สามน็อตรถมือสองครับสามช่องนี้แล้วก็ TikTok ครับน็อตบริษัทเพชรยนต์นะครับ เข้ามาตาม เข้ามากดติดตามเข้ามาชมคลิปได้เลยนะอ่ะโอเค มาดูตัวรถหน่อยตัวนี้เป็นไงครับ Camry เนาะตัวนี้สีดำโอ้โหดูด้านหน้าครับโครเมียมตัวหนังสือเป็นโครเมียมตัวโลโก้เป็นโครเมียมนะครับเส้นสวยๆเส้นใหญ่ๆเลยตัดกับสีรถออกมาดูมีหรูดูหรูมีระดับมากนะครับนี่ด้านล่างครับเลขทะเบียนเลขก็สวยนะเก้าสิบเลขนี้สวยนะครับ หลอดไฟนะครับเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะครับมี แอล อี ดี ด้วยนะครับตัวนี้นะครับอ่าหลอดไฟค่อนข้างสวยนะด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะครับคุณลูกค้าด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะค่อนข้างสวยนะครับโคมไฟสวยๆนะไม่มีเหลืองไม่มีแตกนะครับมีเซ็นเซอร์หน้านะครับแก้มนะมีเซ็นเซอร์แก้มนะครับทั้งสองนี่ครับฝั่งนู้นก็มีนะครับฝั่งนู้นก็มีถือว่าค่อนข้างสวยนะดูด้านข้างกันหน่อยดูล้อล้ออัลลอยครับน็อตห้ารูนี่อัลลอยเดิมๆนะครับดูระบบล้อหน้าเป็นดิสเบรกป้องกันการล็อกล้อด้วยตัวนี้ยางมิชลินนะครับคุณลูกค้าตัวยางมิชลินปียางปียี่สิบเอ็ดด้วยนะครับตัวนี้ปียางปียี่สิบเอ็ดกำลังสภาพโอเคเลยท่านใดที่ต้องการรถนะครับเอาไปใช้ในการขับในการรับลูกค้าก็ได้ทำมาหากินก็ได้ผมก็เชียร์คันนี้เหมือนกันนะหรือจะไปใช้ส่วนตัวก็ได้นะครับคันนี้ผมแนะนำนะครับตัวนี้มีระบบป้องกันการล็อกล้อด้วยนะครับเนาะอ่าช่วงล่างยึดติดดีนะครับของ Toyota ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ตัวยางขอบสิบห้าไอ้ขอบสิบหกนะครับคุณลูกค้าค่อนข้างโอเคเลยเครื่องนะครับ Toyota วี วี ที นะครับตัวนี้นะดูครับด้านข้างไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนเลยครับตัวกระจกนะครับกระจกไฟฟ้านะครับตัดด้วยไฟเลี้ยวนะครับมีนี่ครับเส้นขอบกระจกนะครับเส้นขอบกระจกเป็นโครเมียมนะค่อนข้างสวยนะครับมีล็อกอัตโนมัติมาให้อีกที่เปิดประตูเป็นโครเมียมโอ้โหดีไซน์มาค่อนข้างสวยนะครับ นี่อ่ะมาดูตัวรถกันหน่อย นี่ครับตัวรถไม่เคยถูกชนนะ ดูง่ายๆเลยนี่ครับ ทรงเดิมนะครับ ทรงเดิมนะครับ ทรงเดิมๆไม่มีรอยยุบรอยลักยิ้มนะครับ ไม่มีรอยตีนี่ครับ ที่วางแขนตรงนี้เป็นหนังนะครับ เป็นหนังฟองน้ำค่อนข้างนุ่มนะครับ นี่ครับลายไม้ค่อนข้างสวยนะครับ ผสมกับตัว นี่ครับโครเมียมนะ ออกมาค่อนข้างสวยนะครับ ดูที่เปิดตรงโครเมียมอีก ช่องใส่แก้วน้ำอีกมี ลำโพงให้มาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะวิธีการดูรถนะครับ เคยถูกชนด้านข้างไหมดูตรงนี้ครับ ผมแกะให้ดูเลย นี่นะครับ แกะให้ดูเลยโอ้โหค่อนข้างจะแน่นมากเลยครับนี่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าทำมาดีนะดูครับหนาหนามากเลยนะครับ ตัวนี้นะ หนามากเลยอ่ะผมแกะมาให้ดูเป็นไงครับโอ้โหเม็ดอาร์ตสวยๆเลยนะ เม็ดอาร์ตยังสวยอยู่เลยนะครับ ยังเรียงสวยเลยนะครับคุณลูกค้าอย่างเนี้ย รถไม่เคยถูกชนข้างแน่นอน เพราะว่าเรามีช่างผู้ชำนาญการนะครับ คัดรถก่อนมาจำหน่ายนะ คุณลูกค้าจะได้รถคุณภาพโอเคเลยออกไปมือคุณลูกค้าเลยนะครับ อ่านี่ครับ มี น็อตมาให้ด้วยนะครับ นี่มกชัดเจนนะครับ เลขตัวถังชัดเจนนะครับ ผลิตในประเทศไทยนะ โอเคน็อตสีเดียวตัวรถอย่างนี้ไม่เคยถูกขันแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยถูกชนจากด้านข้างล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับอ่ะมาดูห้องมาดูประตูผู้โดยสารด้านหลังอีก นะครับประตูผู้โดยสารหลังเป็นไง ว้าว สวยมากเลยนะครับ ตัวลูกเล่นของประตูผู้โดยสารด้านหลังมีนี่ครับระบบล็อกเด็กนะครับ ช่วยป้องกันไม่ให้เด็กออกจากนอกรถนะ เวลาที่พาเด็กๆหนูๆไปเที่ยวนะครับ ตัวนี้เนาะอ่ะมาดูอันนี้ดีกว่านี่ครับ ผมแกะให้ดูเลย แกะค่อนข้างยากสภาพยังใหม่นะครับคุณลูกค้านี่นะครับอ่ะแกะมาดูปุ๊บเป็นไงบ้างโอ้โหสวยๆเลย สวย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 ๆนะจ๊ะโอเค ค่อนข้างดี เรียงสวยอย่างนี้แสดงว่ารถไม่เคยถูกชนนะครับ ถ้ารถถูกชนนะครับ จะต้องตีใหม่นะครับ ค่อนข้างจะทำยากนะ ให้เรียงสวยนี่เป็นตัวรอยคีบของ robot เวลาประกอบรถอะครับเนาะนะครับ ตัวนี้มีชุดแต่งให้พร้อมนะครับ นี่ดูเบาะก่อน เบาะภายในเป็นสีน้ำตาลดูหรูหรามีระดับนะครับ ตัวนี้เนาะเบาะหน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ มีช่องแอร์ออกมาให้ด้วยนะ ตรงนี้นะ นี่ครับ แล้วช่องแอร์เป็นลายไม้ด้วยนะ โอ้โห สวยมากเลยคุณลูกค้า สวยดูดีมีระดับสมราคาครับห้าแสนนะรถห้าแสนถ้าซื้อในตลาดมือหนึ่งก็เป็นล้านนะครับคันนี้เนาะอ่ะ ดูครับอ่ะ ล้อหลังนะครับ เป็นดิสเบรกครับ ระบบดิสเบรกตัวนี้นะครับ ยางยางกู๊ดเยียร์ครับ ปียางปียี่สิบเอ็ดนะคุณลูกค้าดูครับน็อตห้ารูด้วยค่อนข้างจะแข็งแรงและทนนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับรถสิบปีถึงแน่นอนนะครับคันนี้เนาะผมกล้าการันตียังไงก็ถึงสิบปี อายุงานนะครับ หมายถึงอายุการใช้งานถึงแน่นอนครับสิบปีคันนี้เนาะครับ นะโอเค ท่านซื้อไปท่านก็คุ้มมาแล้วครับ ผมกล้าพูดเลย ซื้อไปใช้งานก็คุ้มแล้วนะครับรถสภาพยังสภาพดีไมล์ก็น้อยอีก นะครับ อ่า ดูท้ายกันหน่อย โอ้โห ท้ายหลอด แอล อี ดี Light Guiding นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ตัดด้วยเส้นโครเมียม ทะเบียนสวยมีนะครับ เซ็นเซอร์หลังให้อีกนะครับหนึ่งมองเห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่โอ้โห พร้อมขนาดนี้สวยไปไหน หลอดไฟดวงที่สามให้มาอีกนะครับ ตัวนี้กระจกเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ นี่มีโลโก้ชัดเจนนะครับ ท้ายนะครับของแท้นะดูดูแท้ไม่แท้ดูนี่ครับ เปิดมาปุ๊บเป็นไงครับ เห็นไหมสภาพยังโอเค แท้ไม่แท้ดูครับ ไม่มีร่องรอยการถูกชนนะดูครับนี่นะครับ ผมแกะให้ดูเลยนะผมแกะให้ดูเลยนะครับ สภาพนี้ครับน็อต ถ้ามองเห็นว่าอ่านี่น็อตนะครับน็อตไม่เคยถูกถอด ถ้าน็อตถูกถอดแสดงว่ารถคันนี้ต้องมีปัญหานะครับ หลอดไฟนะครับ ที่มาชัดเจนนะครับนี่เห็นไหมซื้อรถกระทางเซลล์น็อตผมแถมนี่ให้ด้วยนะครับ ลืมไปเดี๋ยวว่าไม่รู้กันนี่ครับล้อนะครับ เป็นล้ออะไหล่สำรองนะครับ ตัวนี้มันมีฉนวนปิดไว้อยู่ครับนี่ครับ นี่กล่องโฟมล้ออะไหล่นะครับ ไปกับตัวรถเลย ชุดแม่แรงก็เครื่องมือนะเก็บมาให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับคุณลูกค้า ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ๊ะซื้อรถแล้วจะไม่ได้ของไม่ได้ล้อไปด้วยบางเต็นท์มีบางเต็นท์ซื้อรถไม่ได้ของไม่ได้ล้อครับ แต่เต็นท์เราครับ ได้แน่นอนการันตีนะครับ ผมกล้าพูดได้เลยนี่ครับอ่ะดูเป็นไงครับ สวยไหมดูหรูไหมครับวันนี้ผมพาเดินดูรอบคันเลยเป็นไงครับ สวยไหมครับ ดูหรูมีระดับมากเลยนะครับวันนี้กระจกไฟฟ้านะ เปิดข้างในดีกว่า ไปดูข้างในหน่อยดีกว่า นี่ครับโอ้โหลูกเล่นสวยมากเลย ค่อนข้างสวยนะ ดูหรูมากเลยนะครับหรูหรามีระดับดูคอนโซลสวยไปไหนครับเนี่ยดูครับ ดูพวงมาลัยซะก่อนนี่เบาะก็สวยนะครับ ตัวนี้นะโอเคอ่ะลูกเล่นครับของที่พักแขนหน้านี่ครับ มีมาให้เลยครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ล็อกกระจกล็อกประตูนะตัวนี้ปรับกระจกนะครับ ปรับกระจกซ้ายกระจกขวานะครับ ไปหน้าสายด้วยตรงนี้เลยแล้วก็นี่ก็ที่ปรับเบาะนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่เบาะหนึ่งเบาะสองนะครับ ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างดีเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาชมภายในกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะครับโอ้ค่อนข้างทันสมัยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอยหลังหน่อยกันนี่อันนี้ผมใช้เบาะไฟฟ้านะครับ โอ้โห ค่อยๆครับ เป็นไงครับ สวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ที่สตาร์ทนะครับตรงนี้นะ นี่ครับ วางกุญแจไปเลยนะนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยอ่ะมาดู อันนี้ผมขออนุญาตสตาร์ทรถให้ลูกค้าดูเลยนะว้าว ขึ้นมาแล้วครับ เป็นไงโอ้สัญญาณเตือนนะครับ ครบทุกตัวชัดเจนนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน ครบทุกตัวนะครับ ชัดเจนอย่างนี้แสดงว่ารถไม่มีปัญหานะครับ รถไม่มีปัญหาอยู่แล้วระดับนี้นะครับ ตัว Camry เนาะเพราะว่าค่อนข้างจะไม่น้อยแล้วสภาพยังโอเค เกินนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่า เกิน สี่ถึงห้า ดาวนะครับคันนี้ อาจจะลด ห้า ดาวเลยด้วยซ้ำนะครับเนาะที่มาชัดเจนนะครับนี่ครับ ลูกเล่นมีหลายตัวนะ มีระบบแบบกันสไลด์ก็มีรถวิ่งด้านข้างนะครับ ระบบการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็พับเก็บกระจกแบบอัตโนมัติกดตรงนี้ก็ได้นะคุณลูกค้าให้มาเยอะนะตัวนี้นะครับ ค่อนข้างดีแล้วผมชอบฝั่งนี้มากเลยปรับกระจกเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมือเนี่ย น้อยนะครับ น้อยรุ่นจะเห็นนะครับ ให้มาเยอะขนาดนี้เนาะระบบแอร์โอเคหรูมากเลยดูดีมีระดับนะครับ เป็นลายไม้นะสวยนะครับ ช่องแอร์เนาะมีหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ด้านหลังนะ ตรงนี้อีกก็มีนะครับสองช่องคือคนนั่งหลังยังไงก็เย็นนะครับ เป็นรถผู้บริหารได้เลยนะครับ เป็นรถผู้บริหารเลยนะครับคันนี้แหละโอเคนะครับเอาเดี๋ยวดูระบบแอร์กันหน่อยแอร์นะครับแอร์เป็นแบบ manual นะคุณลูกค้าฝั่งนี้นะครับ ดูครับพัดลมแอร์ปรับได้นะครับ ปรับได้ถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดระดับโอ้โหเย็นเร็วมากเลยคุณลูกค้า นะครับเลือกอุณหภูมิได้นะครับเริ่มอ่า จะให้แอร์ลงไหนก็ได้ครับลงขาลงตัวอุณหภูมิฝั่งนี้นะครับนี่เลือกได้หมดเลยเนาะโอเคไฟฉุกเฉิน มีให้เลือกสองฝั่งนะครับ มีให้เลือกสองฝั่งเลยนะ โอเคเลยนะครับ เลือกอุณหภูมิเนาะ สามารถเลือกได้สองฝั่งเลยฝั่งฝั่งคนขับดังนั้นก็ได้ฝั่งคนขวาก็ได้โอเคใช้ได้เลยนะครับ อ่าระบบแอร์ไล่ฝ้านะครับ ระบบไหลเวียนอากาศในรถหรือเป็นออโต้นะครับตัวนี้พัดลมกดปิดเปิดได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีนะ ตัววิทยุนะครับ เชื่อมต่อกับทาง พวงมาลัยด้วยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เนาะครับ เชื่อมต่อเป็นบลูทูธใช้ได้นะอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
แต่วันนี้แค่เขามากับรถคันใหม่
โอเคนะครับ ผมขออนุญาตเบาเสียงนะครับ โอเคนี่ใช้ได้นะครับโอ้โหเสียงเครื่องเสียงชัดเจนนะครับเนาะ โดยรวมค่อนข้างโอเคมากเลยเนาะตัวนี้ นะครับ อ่า ให้มาค่อนข้างสวยลูกเล่นเยอะนะครับ เกรอ่าดูครับ จอแสดงครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบ นี่ลูกค้าสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้หมดไฟเลี้ยวไฟอะไรชัดเจนนะครับ หลอดไฟคือระบบสัญญาณเตือนทุกตัวติดครบนะโอ้โหดูหรูหรามีระดับรถผู้บริหารได้เลยนะครับคันนี้เนาะนี่ครับลูกเล่นภายในนี่ เกียร์ เกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะดูครับลูกค้า เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดตอนนี้ตำแหน่งอยู่เกียร์ P นะครับ ดึงซ้ายแล้วก็วิธีการนะครับ เหยียบ เหยียบเบรกเอาไว้หน่อยเนาะลูกค้าปึ๊บดึงดึงกลับมาแล้วก็อ่าเกียร์ R ถอยหลังนะครับ ตัวนี้เตือนแล้วเกียร์ N เกียร์ P เกียร์ S นะครับโอเคใช้ได้โอ้โหเกียร์ค่อนข้างสวยเลยแล้วเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดด้วยค่อนข้างสวยเวลาขึ้นเกียร์ P มันจะปัดมาซ้ายนะครับนี่ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด step นะครับคุณลูกค้าฝั่งนี้โอ้โหซ่อนนะครับที่ใส่แก้วน้ำให้อีกว้าวค่อนข้างสวยตรงนี้เป็นคอนโซลเหมือนคอนโซลอ่าเป็นลายไม้เลยนะคุณลูกค้าตรงนี้ มีช่องเก็บของให้มาเพิ่มอีกตัวนี้มีที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับเสียบนะครับเสียบโทรศัพท์เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับตัวนี้นี่ครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ครับ ให้มาสวยๆเลยนะค่อนข้างดีนะตรงนี้ก็ใส่นามบัตรได้ด้วยนะครับคุณลูกค้าให้มาเยอะนะครับส่วนตัวที่เก็บของให้มาเยอะแล้วดูหรูหรามีระดับมากเลยตรงนี้วางนะครับโทรศัพท์วาง iPhone ได้เป็นระบบชาร์จนะครับตัวนี้ นี่ชาร์จไร้สายนะคุณลูกค้าอ่ากดเปิดปิดตรงนี้นะครับ นี่นะครับอ่าเห็นไหม แจ่มมากเลยนี่ครับที่พักแขนเป็นไง โอ้โหค้างเลยนะครับตัวนี้ใช้ได้เลยนะ ออกแบบมาได้หรูสมราคานะครับที่คุณลูกค้าจ่ายเนาะตัวนี้เนาะนี่ครับเป็นลายไม้ สวย ดูแอร์สวยนะ แค่ผมรีวิวข้างในผมก็ดูหรูมากเลย ราคาโอเคนะครับตัวนี้อ่ะดูนี่ครับ ช่องใส่ของโอเคครับใช้ได้นะครับฝั่งนี้มีระบบฟอกอากาศตัวนี้กรองอากาศข้างในนะหนึ่ง สองจุดนะครับใช้ได้เลยคอนโซลด้านหน้ายาวกว้างนะครับ ที่กันแดดโอเคได้ มีเห็นไหมครับ กระจกแค่เลื่อนปุ๊บไฟก็ติด เลื่อนปิดไฟก็ดับเห็นไหมครับโอ้โหโคตร สุดยอดเลยนี่ครับหลอดไฟติดนะตรงนี้ติดทุกหลอดนะครับแจ้งเตือนนะถ้าเปิดประตูแล้วไฟติดนะครับหรือจะติดตลอดนี่ครับเอาไว้ใส่แว่นก็ได้นะ ให้มาค่อนข้างเยอะเลยฝั่งนี้ด้าน โอ้โหมีเหมือนกันนะครับด้านฝั่งคน นั่งข้างคนขับนะครับมีที่ยึดแขนให้นะมีที่จับยึดให้นะครับมีหนึ่ง สอง สี่จุดเลยนะครับ สามนะครับแล้วก็ฝั่งนี้อีก สี่ให้มาเยอะนะโอเค ให้มาค่อนข้างเยอะนี่ครับเบาะ ด้านข้างคนขับดูครับคุณลูกค้าท่านใดที่พาแฟนนะครับ หรือ พา คุณสามีนั่งนะครับนี่ครับสามารถปรับเอนนอนได้เลยนะตรงนี้เนาะกดได้เหมือนกันนะครับนี่ปรับหน้า ไปหลังได้นะครับอันนี้เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนี่ครับเลื่อนไปข้างหน้า เห็นไหมครับเลื่อนไปหน้าเองนะครับเห็นไหม คุณลูกค้าไม่ต้องใช้แรงคือสบายเลยแหละครับตัวนี้ เนาะโอเคอ่ะไปดูรถ ตอนนี้ผมติดเครื่องอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องหน่อยเครื่องเป็นยังไงนะครับเสียงดังไหมมีการกระตุกไหมครับเปิดฝากระโปรงหน้าพาชมเลย ดูนะครับดูกัน เปิดมาปุ๊บ ดูเครื่องดูเครื่อง นี่นะครับ ก็ยังสภาพค่อนข้างโอเคนะครับไม่มีเสียงดังไม่มีอาการกระตุก เนาะ ค่อนข้างโอเคเลยแหละ อ่า ขออนุญาตเปิดให้ลูกค้าดูอุ้ยชัว นี่ครับเปิดมาปุ๊บเป็นแบบโชคเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้ขาเลยโอ้โหช่วยมาก ช่วยได้มากเลยนะครับตัวนี้เนาะ ดูครับ ตัวรถนะครับดูง่ายๆสังเกตง่ายๆของทางเรานะครับไม่รับรถจมน้ำไม่รับรถ พลิกคว่ำไม่รับรถถูกชนนะครับดูง่ายๆดูรถไม่มีคราบน้ำมัน มีไหมครับไม่มีระบบการเดินไฟเรียบร้อยนะครับ เป็นระเบียบไม่มีคราบสนิมแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยจมน้ำนะครับ แบตเตอรี่สภาพดีนะครับถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่าห้าปีเราเปลี่ยนให้นะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวน็อตจะจัดการให้เปลี่ยนแบตให้ด้วยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนตัวกรองเปลี่ยนให้หมดเลยเนาะตัวนี้ทำความสะอาด ดูดฝุ่นให้พร้อมนะครับรถสภาพพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับรถสภาพพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับเป็นไงครับนี่เดินเดินเบามากเลยนะ คุณลูกค้าได้ยินเสียงไหม เบามากเลยนะครับตัวนี้แล้วดูฉนวนกันความร้อนยังสภาพดีรถไม่เคยถูกชนหน้าดูง่ายๆครับเนี่ย ตัวกลมยังกลมเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เห็นไหมกลมเหมือนเดิมนะ เลขตัวถังเนี่ยครับมีชัดเจนนะครับไมล์ก็ไมล์แท้ด้วยเล่มก็เล่มแท้นะครับดูตัวโช้ค ค่อนข้างโอเคนะเห็นไหม ดูนะครับผมกดลง ปิดนะครับปิดง่ายมากเลยก็ดึงลง นี่นะครับเห็นไหมไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะเลย ชึบเห็นไหมครับ ลงโดยอัตโนมัติแล้ว เบามากเลยสุภาพสตรีก็ทำได้ผมดูรู้เลยเพราะผมไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะเลยเนาะท่านใดที่ถามหารถยนต์มือสองสภาพ